ดีเลย
กำลังสิไปงมกี้ไปงมกี้ มีกระตาพร้อมไหม
ไปอีกแล้วใส่จักหน่วยเด้คือกับ
<laughs> อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันกำลังถ่าย วิดีโอ อันนี้แม่นเขตทินบางขะแยง
จะซอแห้งหนาโซดแห้งยังวิดีโออยู่
โอ้ยหน้าสดก็งามแหละเนาะคนเฮามันงามบ่คือกัน
โซดที่ปากแรก สัตว์ยิ่งมาหนาโซด
งามในแบบของเฮานี่แหละ มีไผงามคือเฮาเฮาก็บ่งามคือไผอีกเนาะ <laughs>
เออ
สวง จักปีแล้วเนาะบ่ได้อาบน้ำนี่เนาะ
โอ้ผม
บ่แม่นอาบน้ำท่าบ่แม่นว่าบ่ได้อาบน้ำ
เออกัน
น้ำงุ่มซอยเหลือซอย
เจ้าไปลงกับทานหลายปีอยู่หรอกเจ้า
ซอยได้อีดี
เฮ็ดยังไง
ยามาตี
รับตาลงไปมืดเบิดเลย
โอ้ โอ้เจ้าไปยืมอันนั้นแว่นอันนั้นเด็กของพ่ออดนะ
แม่นแน่นอนบ่ได้เอาแว่นเอามา
เออ มืดไปน้ำใสใสอยู่รุมเห็นเห็นเบิดเห็นตัวป่าบ่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ยลอยเอาซะบ่เลิก กี้กี้ กี้ได้นี่ กันใหญ่กว่านี้มันกว้าง
เอ้า
โอ้ย
เขาเลยซ้อนไหลเนี่ยอะ
เอากระตามาสิครับ
โอ้น้าเอื้อยเอื้อยถือกระตาลงไปเลย ไปถือลงไปเลยเดี๋ยวขอญาต
โอ้ยบ่ได้หรอก
โอ้ย เราถืองุ้มกอง
เอ้ย เอามันมีลูกนะแพ่ค่ะ
มันบ่เป็นลูกมันเป็นกี่แบบอันนั้น
อันนี้ โอ้กี่น้อยน้อย กี่น้อยน้อยติดกับตัวใหญ่ แต่บ่ได้หลายเดี๋ยวสามร้อยนะ
หาตลอด
เอาพอแล้ว
ว่าไงแดงจะกล้าลงมันบอก
ไปเกาล่องบอลบ่เลิกแหละ
มันบ่ได้เลิกหรอก
อ่า ปะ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 
นี่น้อย
มาที่ลูกแก
มึงนอนไง เอาตีกันนี่มันมันกระฟูนะ
หลายดีเลยอยู่รุมแห่งลาย
ไปดิ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ
อ้าว
ไรร้อยหน่วยร้อยหน่วย
วายกูได้ปะ พี่ได้ไหม
อ๋ แต่ว่าจะไปไว้คืนนั่นแหละมันกินบ่ได้มันหน่อยโพด นี่ เป็นตาสะอ่อนนะพี่น้องเอ้ยเอาไปส่งเขาขึ้นก่อน ตอนนี้ ตะเวนกำลังสิตกดินและกะ เบิ่งตั้งแต่ท้องฟ้าสาดส่องลงมาใส่แม่น้ำคลองก็ออกเป็นสีบัวบัว จักหน่อย จบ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 กัน เอาให้จับเวลาให้บ่
สองคนผู้ใดขึ้นก่อน บ่นะพูดว่าสิได้
สิบเจ็ดวินาที
อ้าวพวกไปพอกระตั้งตั้ง นะ นี่เหมือนอย่างวันนี้ตอนนี้นี่ อะไร เอ้าตอนนี้น้องมันต้องมีไผหยอบไผแม่กันก่อน
สามสิบวิสามสิบเอ็ด สามสิบสองสามสามโอ้ อามันนี่ก็บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ
ใจใจ
มาอาบน้ำท่า
มันไปเบิดกอดกอดแล้วกอด
หลังจากอาบน้ำแล้วก็พักกันงมกี้
จะสีขาว
งมแล้วก็มาอาบใหม่แล้วก็ขึ้นเมื่อสิอาบใหม่
เออ ใช่โอเค
เอาทิมใบในเทิงในหันเดียวให้มันลงน้ำ
หมดหมดน้ำกันบ่ หนึ่งสอง หมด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 
ช่วงนี้ประหยัดน้ำประปา
อุ้ยอุ้ยผมมองกันเลย
เอาเนาะ หลังจากที่ถ่ายคลิปจบไปแล้วหลายคลิป จบไปแล้วหลายคลิปเอากะสิไปพักผ่อนแล้วอากาศสิพากันขึ้นเมื่อแล้ว อันนั้นก็ขอสั่งลามาตรฐานเพียงสำนีก่อนมื้อหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะ
กูลงไปหาปลา
ฝากกดกระดิ่งให้แหน่เด้อ